ข่าวล่าสุดนะครับ จีนชูเสถียรภาพเงินหยวน ชี้ว่าจะเป็นกุญแจสำคัญต่อเศรษฐกิจโลกที่กำลังรับผลกระทบจากดอลลาร์แข็งค่า โดยผู้ว่าการธนาคารกลางของจีนนะครับ เขากล่าวว่าเงินหยวนที่มีเสถียรภาพเนี่ยได้มีบทบาทสำคัญในการรักษาเสถียรภาพของตลาดการเงินและเศรษฐกิจทั่วโลก โดยเปรียบเทียบเงินหยวนของเขานะครับกับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงจากนโยบายภาษีศุลกากรของโดนัลด์ทรัมป์โดยผลจากคำขู่ภาษีเหล่านี้นะครับทำให้หลายสกุลเงินทั่วโลกเนี่ยอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในช่วงที่ผ่านมา แต่ผู้ว่าธนาคารกลางของจีนเนี่ยเขาชี้ว่าเงินหยวนยังคงมีเสถียรภาพอย่างมาก เป็นเหมือนกับการเชิญชวนให้ทั่วโลกเนี่ยหันมาใช้เงินหยวนเป็นสกุลเงินหลักที่สามารถทดแทน US ดอลลาร์ได้นะครับ แต่คำถามก็คือเงินหยวนมีคุณภาพพอที่จะต่อกรกับ US ดอลลาร์แล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาดูและหาคำตอบไปด้วยกันว่าเงินหยวนในฐานะสกุลเงินหลักของประเทศที่ได้ชื่อว่า Factory of the World หรือโรงงานผลิตของโลกนั้นมีคุณภาพพอที่จะต่อกรกับ US ดอลลาร์ได้หรือยัง โดยเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ เราจะแบ่งปัจจัยต่างๆ ออกเป็นข้อๆนะครับ อย่างข้อ1เนี่ยเราจะมาเริ่มต้นกันที่เสถียรภาพของค่าเงินหยวนกันก่อนนะครับ โดยธนาคารกลางจีนเนี่ยเขาได้ดำเนินนโยบายที่ช่วยควบคุมตลาดเงินหยวนอย่างเข้มงวดเลยครับทำให้เงินหยวนเนี่ยมีเสถียรภาพที่ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจทั่วโลก โดยเขามีการเข้าแทรกแซงด้วยการซื้อขายเงินหยวน เพื่อรักษาระดับราคาไม่ให้ผันผวนเกินไปในแต่ละช่วงเวลานะครับ โดยที่เขาต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าเมื่อค่าเงินหยวนผันผวน มันจะส่งผลต่อราคาสินค้าส่งออกและนำเข้าในระดับโลก ดังนั้นเนี่ยความมั่นคงนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการแข่งขันของสินค้าจีนในตลาดโลก แต่จริงๆแล้วนะครับการเข้าแทรกแซงมากเกินไปเนี่ยอาจทำให้เกิดข้อเสียอื่นๆตามมาครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในหัวข้อถัดๆไป ทีนี้มาดูปัจจัยที่2นะครับก็คือเงินหยวนในทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ จากข้อมูลของ IMF ล่าสุดนะครับแสดงให้เห็นว่าเงินหยวนเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 5 ของสกุลเงินที่ใช้ในทุนสำรองของธนาคารกลางทั่วโลก โดยคิดเป็นประมาณ 2-3% ของทุนสำรองโลกครับ แล้วเงินหยวนเนี่ยเขาตามหลังเงินสกุลอะไรบ้าง ที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับก็คือ US ดอลลาร์แล้วก็ยูโร นอกจากนี้ยังมีเงินเยนของญี่ปุ่น รวมถึงพาวด์สเตอร์ลิงของอังกฤษด้วยครับ แม้เงินหยวนในทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยยังน้อยมากเมื่อเทียบกับดอลลาร์และยูโรนะครับ แต่การที่จีนเนี่ยพยายามใช้งานเงินหยวนในระดับโลกทำให้คาดว่าจะมีการเติบโตในด้านนี้ไปอีกเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาดูปัจจัยที่3นะครับก็คือการใช้เงินหยวนในการค้าระหว่างประเทศ และบทบาทในตลาดโลกของเงินหยวน ซึ่งแม้ตอนนี้นะครับสัดส่วนการชำระเงินระดับโลก โดยการใช้เงินหยวนเนี่ยจะยังอยู่ในตัวเลขหลักเดียว ก็หมายถึงว่าอาจจะอยู่ในหลัก 1% ถึง 9% นะครับถ้าขึ้นเป็น 10%แล้วเนี่ยก็จะเป็น 2 หลัก ทั้งนี้นะครับตัวเลขก็ยังไม่ได้เยอะมาก แต่ทางจีนเนี่ยเขาก็มีการพยายามขยับขยายนะครับ เช่น มีการเปิดตลาดเทรดสัญญาฟิวเจอร์สสินค้าโภคภัณฑ์อย่างน้ำมันด้วยเงินหยวนนะครับ ซึ่งทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถซื้อขายสัญญาฟิวเจอร์สน้ำมันได้ด้วยเงินหยวนในตลาดเซี่ยงไฮ้นะครับ จากที่โดยปกติแล้วเนี่ยตลาดเขาจะเทรดกันด้วยเงิน US ดอลลาร์เท่านั้นนะครับสำหรับฟิวเจอร์สน้ำมัน นอกจากนี้นะครับโครงการ Belt and Road Initiative ที่จีนเนี่ยไปช่วยสร้างโครงสร้างพื้นฐาน และช่วยเหลือทางการเงินให้กับประเทศอื่นๆ โปรเจกต์นี้เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมให้มีการใช้เงินหยวนในธุรกรรมระหว่างประเทศมากขึ้นอีกด้วยนะครับ และในฐานะ Factory of the World นะครับแน่นอนว่าจีนเนี่ยจะมีโอกาสใช้การที่ตัวเองเป็นฐานการผลิตให้กับประเทศทั่วโลกในการ influence การใช้เงินหยวนมากขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาดูกันที่หัวข้อที่ 4 นะครับก็คือ GDP ครับโดย GDP และตัวเลขเศรษฐกิจของจีนเนี่ยจะต้องมีขนาดใหญ่แล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งมันจะบ่งบอกถึงศักยภาพในการผลิตและความมั่งคั่งของประเทศ เพื่อจะได้ให้ตัวเลขนี้เนี่ยไปเป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการนำหยวนไปสู้กับ US ดอลลาร์และยูโรได้ โดย GDP จีนในปี 2024 เนี่ยเติบโตราว 5%ครับ โดยเฉพาะในไตรมาสสุดท้ายที่เติบโตถึง 5.4%ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีของการส่งออกและภาคอุตสาหกรรมที่เข้มแข็ง แต่ทั้งนี้นะครับก็มีนักวิเคราะห์ที่มองว่าอัตราการเติบโตที่แท้จริงของจีนเนี่ยอยู่ในช่วง 2.4 ถึง 2.8%เท่านั้นครับ เนื่องจากเขาชี้ว่าจีนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโปร่งใสกับเรื่องข้อมูลที่เผยแพร่ออกมานักนะครับ ในส่วนของการลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยพบว่าในปีที่ผ่านมาจีนมีการไหลออกของ FDI เป็นจำนวนเงินที่สูงมาก และการลงทุนเข้ามาในจีนเนี่ยกลับลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็นำเรามาสู่ข้อถัดไปนะครับก็คือ FDI Foreign Direct Investment นะครับก็คือการลงทุนโดยตรงจากต่างชาตินั่นเองครับ โดยจีนเนี่ยเผชิญกับการไหลออกหรือว่า outflows นะครับของการลงทุนจากต่างประเทศมากเป็นประวัติการณ์เลยครับในปี 2024 ซึ่งเป็นภาวะการไหลออกที่น่าเป็นห่วงนะครับว่ามันจะดำเนินต่อไปอีกนานแค่ไหน เพราะว่า trade war กับสหรัฐเนี่ยก็มีโอกาสกลับมาปะทุอีกครั้งนะครับ โดยถ้าเอาเงินเข้าและเงินออกมาบวกลบกันแล้วเนี่ยจีนจะมี FDI สุทธิลดลงถึง 168,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2024 นะครับ ซึ่งหมายความว่าก็ติดลบเป็นแสนล้านดอลลาร์เลยครับ การไหลออกของเงินทุนรอบนี้นะครับยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับแบบที่เราไม่เคยเจอมาเลยครับตั้งแต่ปี 1990 นะครับ โดยการลงทุนจากต่างประเทศลดลงอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หลังจากแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 344,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2021 ครับ บริษัทต่างชาติเนี่ยเขาพากันถอนตัวออกไป ในขณะที่บริษัทในประเทศเขาก็โยกย้ายเงินทุนออกนอกประเทศไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันครับ นักลงทุนชาวจีนเนี่ยส่งเงินไปต่างประเทศทั้งหมดถึง 173,000 ล้านดอลลาร์ครับ ในขณะที่นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเทเงินเข้ามาลงทุนในประเทศจีนเพียง 4,500 ล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่ปี 1992 เลยครับ ทีนี้มาดูที่หัวข้อถัดไปครับ ก็คือหนี้สาธารณะของจีนนะครับ โดยถ้าเกิดหนี้สูงไปเนี่ยก็อาจจะมองได้ว่าประเทศเขาและค่าเงินของเขาเนี่ยอาจจะไม่มีความมั่นคงที่มากพอครับในการขึ้นมาต่อกรกับสหรัฐได้ โดยหนี้สาธารณะของจีนนะครับข้อมูลณสิ้นปี 2023 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 83-84% ของ GDP นะครับ แต่เมื่อรวมหนี้ซ่อนเร้นหรือที่เรียกกันว่า hidden debt เนี่ยจากหน่วยงานรัฐตามท้องถิ่นต่างๆ แล้วเนี่ยตัวเลขจริงเนี่ยอาจเกิน 100%ของ GDP ครับ เนื่องจากว่าปัญหาการกู้ยืมในช่วงอสังหาบูมเนี่ยในตอนนั้นหน่วยงานท้องถิ่นต่างๆเนี่ยก็พากันไปกู้เงินเพื่อมาลงทุนสร้างอสังหาริมทรัพย์ แต่แล้วสุดท้ายนะครับกลายเป็นฟองสบู่แตกทำให้อสังหาจีนเนี่ยอยู่ในวิกฤตอันยืดเยื้อที่กระทบเศรษฐกิจมาตั้งแต่ช่วงปี 2020 นะครับก็นั่นแหละครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้รัฐบาลหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยที่ไม่ใช่ส่วนกลางของประเทศเนี่ยเขาก็ต่างมีหนี้สเปะสปะกันไปมากมายที่จ่ายไม่ได้ เพราะว่ามูลค่าอสังหาที่พวกเขาลงทุนไปเนี่ยมันก็ร่วงยับยับเลยครับ โดยรัฐบาลจีนเนี่ยเราก็ได้เห็นเขาพยายามรับมือกับปัญหานี้นะครับด้วยนโยบายมากมายนะครับอย่างเช่นมาตรการการจัดหาแพ็กเกจหนี้มูลค่า 10 ล้านล้านหยวนเพื่อรีไฟแนนซ์ให้กับรัฐบาลรายท้องถิ่นต่างๆนะครับแต่ทั้งนี้นะครับมันก็ยังยืดเยื้ออยู่นักลงทุนก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับถัดจากหนี้สาธารณะก็คือเสถียรภาพทางการเมืองและความโปร่งใส ซึ่งนี่ก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายนะครับสำหรับปัจจัยที่จะวัดคุณภาพเงินหยวนและเรื่องนี้เนี่ยสามารถเป็นตัวแปรหลักที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนและความน่าเชื่อถือของนโยบายการเงินจีนในระยะยาวครับโดยหัวข้อปัจจัยนี้มันก็จะใหญ่หน่อยนะครับผมก็อาจจะต้องแยกหัวข้อนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นหัวข้อย่อยอีก4ข้อนะครับข้อ A นะครับจีนเนี่ยต้องเปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นระบบแล้วก็สม่ำเสมอนะครับซึ่งการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยไม่เพียงแต่ช่วยให้เข้าใจภาพรวมสภาพคล่องของตลาดนะครับแต่ยังช่วยให้นักลงทุนอย่างเราเนี่ยสามารถประเมินความเสี่ยงและวางแผนการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อ B นะครับธนาคารกลางจีนเนี่ยต้องสื่อสารรวมถึงผู้กำหนดนโยบายจีนเนี่ยต้องมีความชัดเจนนะครับและพวกเขาเหล่านี้นะครับต้องไม่ทำให้เกิดความสับสนในหมู่นักลงทุนนะครับเมื่อมีการประกาศนโยบายหรือมีการเปลี่ยนแปลงทางการเงินเนี่ยควรจะมีการสื่อสารที่มีรายละเอียดและเหตุผลชัดเจนนะครับเรื่องนี้เนี่ยจะช่วยลดความผันผวนของตลาดสร้างความมั่นใจในตลาดและมันจะส่งผลให้เงินหยวนเนี่ยมั่นคงมากขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องไปแทรกแซงมากลองนึกภาพตามนะครับถ้าเราจะเอาเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งเนี่ยไปลงทุนกับธุรกิจของเพื่อนของคุณคนหนึ่งแล้วเพื่อนของคุณคนนั้นเนี่ยมีลับลมคมในไม่ยอมบอกรายละเอียดทั้งหมดว่าจะเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนอะไรไปพัฒนาอะไรบ้างเราก็อาจจะไม่ไว้ใจที่จะให้เขาดูแลเงินของเราใช่ไหมล่ะครับข้อ C นะครับจีนเนี่ยต้องลดการแทรกแซงทางการเมืองในนโยบายการเงินครับความเป็นกลางทางการเงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากครับถ้าหากมีการแทรกแซงจากการเมืองเนี่ยจะส่งผลให้การตัดสินใจของนโยบายต่างๆเนี่ยไม่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจที่แท้จริงนะครับและอาจจะทำให้มีการเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเซอร์ไพรส์นักลงทุนนะครับซึ่งจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเขาคิดกันว่าจีนเนี่ยมีเศรษฐกิจที่ไม่มั่นคงเดาทิศทางไม่ถูกนะครับข้อ D นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรมีระบบตรวจสอบทั้งภายในและจากภายนอกแล้วก็ต้องตรวจสอบแบบโปร่งใสนะครับเพื่อให้เกิดความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากนโยบายต่างๆไม่ใช่ว่ามีใครไม่รู้ในรัฐบาลเขาเนี่ยคิดนโยบายออกมาและสุดท้ายเป็นผลเสียเราก็จะไม่ทราบเลยนะครับว่าต้นตอหรือว่าแนวทางแก้ไขเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปแต่ที่พูดมาหลายๆข้อเนี่ยทางการจีนตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเขากำลังพยายามแก้ไขในส่วนนี้นะครับในเรื่องความเสถียรภาพและความโปร่งใสเนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะครับธนาคารกลางจีนเนี่ยมีแผนที่จะออกรายงานข้อมูลการปล่อยกู้ตามโครงการ Pledge Supplementary Lending หรือ PSL โดยจะเผยแพร่ข้อมูลออกมาเป็นรายเดือนครับเพื่อเพิ่มระดับความโปร่งใสและให้ข้อมูลที่ชัดเจนแก่สถาบันการเงินและนักลงทุนเพื่อที่จะทำให้นักลงทุนเนี่ยได้รู้ว่าเงินที่กู้มาเนี่ยมันถูกนำไปใช้นำไปพัฒนาลงทุนอะไรมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับนอกจากนี้นะครับเขาก็มีการพยายามผลักดันให้เปิดเผยข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อนโยบายเช่นปริมาณเงินในระบบหรือข้อมูลเกี่ยวกับตลาดเงินของจีนอื่นๆนะครับ สรุปแล้วนะครับเงินหยวนเนี่ยมีศักยภาพที่จะเป็นกุญแจสำคัญต่อเศรษฐกิจโลกในยุคที่ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าแต่เขาก็ยังมีความท้าทายอยู่มากมายนะครับทั้งในเรื่องของการเพิ่มสัดส่วนเงินของเขาในทุนสำรองระหว่างประเทศการปรับปรุงโครงสร้างทางการเงินให้โปร่งใส นอกจากนี้เนี่ยเรื่องของหนี้สาธารณะที่สูงและข้อมูลไม่ชัดเจนก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ครับ โดยถ้าทางการจีนเนี่ยสามารถแก้ไขปรับสิ่งเหล่านี้ได้ ก็จะเป็นตัวชี้วัดว่าจีนเนี่ยจะไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างระบบการเงินของประเทศตัวเอง แต่อาจจะสามารถไปกระทบกับโครงสร้างระบบการเงินโลกในอนาคตได้เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้เนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดคลิปแบบนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ